สวัสดีค่ะ ยายเล็กจะทำหมี่ยำนะคะ นี่ทำหมี่ยำทานจ้า พอดีกลับจากทอดกฐินแล้วนะคะ
นู่นเก็บไว้นู่น
กลับจากทอดกฐินแล้วมาทำหมี่ยำให้เขาทานนะคะ โอ้ย เรา
ข้างล่าง
จะได้ไป
แม่เปิดให้ ดูหนังไหมอ่ะ ดูหนังไหมอ่ะ นี่ดิ เนี่ย ดูไหมอ่ะ ดูปูนอ่ะ ดูไหม
เตรียมเครื่องหมี่ยำนะคะ ก็เตรียมก็มีต้นหอมผักชีนะคะ แล้วก็มีใบแมงลักนะคะ ร้อนสุดๆ เนาะ ผักชี ใบแมงลักนะคะ แล้วก็มีไอ้น้ำมะขามเปียกนะคะ แล้วเราก็เตรียม เดี๋ยวก่อนเนาะ มี มีถั่วป่นพริกป่นค่ะ แล้วก็ชูรสเราปรุงรสเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึง หา อะไรอีกเนี่ย นอนไปลูกนอนไปกินอยากกินนอนหลับเลยนะหลับตาเลยลูกหลับตาเลยค่ะ นี่แล้วก็ มี อันนี้ ปลาป่นนะคะปลาป่นนะคะไอ มียำทางบุรีรัมย์นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเนาะ ใส่ทีละน้อยก็พอ เป็นเส้นเนี่ยเส้นเราลวกไปแล้วนะคะ แค่นี้พอ ต้อง ยำแค่น้อยๆก่อนนะคะถ้า ใส่ไอ ตะไคร้นะคะ ใส่ตะไคร้ แล้วก็พริกป่น พริกป่นก็ไม่ต้องใส่เยอะหรอกเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะเผ็ดเกินต้องถ้าใครชอบเผ็ดก็ค่อยเติมนะคะแล้วก็ ถั่วป่นจ้า ถั่วป่นนะคะ ถั่วป่นใส่เข้าไป ค่ะ แล้วก็ ปลาป่นนะคะ มีปลาป่นจ้าปลาป่นก็ซื้อมาจากไอ้ต่างจังหวัดนะคะซื้อมาจากบุรีรัมย์ตั้งนั่นแล้วเนาะแล้วก็มีใส่ อันนี้นะคะ ต้นหอมผักชีค่ะต้นหอมผักชีนะคะ ต้นหอมผักชีแล้วก็ ใบแมงลักนะคะ ใบแมงลักแล้วก็ปรุงรสตามใจเราเนาะ ชูรสก็ เขาบอกว่าใส่ชูรสหลายๆและแซ่บเนาะ น้ำตาลนะคะ เดี๋ยวเราก็ซิมี ไอ มะขามเปียกค่ะ
เอาไหนอันนี้อ่ะ
อะไรจ๊ะ อะไรคะ
ที่ใส่นี่ไม่ไปไหนหมด
ที่ใส่อะไรที่ใส่อันนี้ นะคะ แล้วไม่ต้องใส่เยอะหรอกนะคะกลัวมันจะไอ้นี่เนาะแล้วก็ น้ำปลานะคะปรุงรสตามใจชอบนะคะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ถ้าอันนี้ค่ะเราก็จะเอาช้อนคลุกๆก็ได้นะคะ แต่อันนี้ใช้ถุงนะคะ ใช้ถุงแล้วก็จะ ถุงมือก็ไม่ได้เอาออกมาถุงมือก็มีนะถุงมืออนามัยเนาะก็ยำประมาณนี้นะคะ เป็น เนี่ยมันเป็นอาหารทาง บุรีรัมย์ทางไอ อำเภอกระสังนะคะ ถ้าใครไปอำเภอกระสังก็ จะได้ทานนะคะ แซ่บมากๆเลยจ้า รู้สึกว่ามันจะแห้งเกินไปเนาะ หรือถ้าเราเน้นเราก็ไม่ต้องใส่ไอ้แบบ อะไรนะ มะขามเปียกอะใส่น้ำเยอะๆนะคะ ไม่ต้องไอ้นี้มากเนาะ อร่อยสุดๆ บอกเลย
เอาไปเผ็ดมาก ไหนอะ
อร่อยมากนะคะ ชวนชิมเด้อ เพื่อนๆอยู่ใกล้ก็ดีเนาะ นี่ โอ้ยน่าไปทำโรงทานน่าจะดีมากเลยเนี่ยทำโรงทานเนาะ อร่อยนะ อร่อยมากๆ
นอนข้างนอกเลย
ใส่เผ็ดมากเลยเหรอ
เผ็ดพอดี เผ็ดปานกลาง
นี่นะคะ แล้วก็ ถ้าทำ
ไปไหนอ่ะ
มาติดช้า
เป็นนอตะกร้าไม่ใช่
ฮะ
นอตะกร้า
ไม่ได้อะไร
นอตะกร้าเนี่ย
ของเก่ายังเหลืออันหนึ่ง ตัวเราเหลืออยู่
มีตัวเดียว เอานี้ไปเลย
อร่อยมากนะคะ แซ่บหลาย
พอใช้ได้ว่าล่ะ
นี่แล้วสองเอาอันนี้หนึ่งอันนี้สอง
นี่นะคะ ดูหน้าทุกคน
อันยาวสองอันสั้นหนึ่ง เอามาสองที
อันยาวเท่าไหร่นะสอง
เสร็จแล้วนะคะขอบคุณนะคะที่มารับชมค่ะ
อันยาวสองอันสั้นหนึ่ง
ช่วยกด Subscribe กดหัวใจ กดไลค์ กดเลิฟให้นะคะ